คุณคุณบุญชอบ และครอบครัววันนี้บริการผลไม้ คุณปฏิภาคุณอานนท์พร้อมด้วยครอบครัวข้าวเหนียวหมูทอดและก็ไก่ทอด อันนี้กลุ่มเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆนะ
ขณะนี้โรงทานได้เริ่มแจกนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับ วัดม่วงตะลดนะครับโอ้ประชาชน จำนวนมากมายนะครับเดินทางมาร่วมบุญนะครับแล้วก็ร่วม เอ่อเปิดโรงทานแล้วก็
วันนี้เดี๋ยวทำเป็นข้างในีเข้าไปนี่น้องปัจจัยเยอะเลยข้างใน
ม ญาติโยมที่ได้มาร่วม รับอาหารแจกนะครับ
ข้างในได้เลย นะครับวันนี้กลุ่มเพื่อนๆรถตู้นะ
เดี๋ยวผมอาจจะไม่บรรยายนะฮะ
วันนี้บริการน้ำต้มจ้ะ
ดูภาพ
กลุ่มเพื่อนๆรถ
บรรยากาศในงานไปเรื่อยๆนะครับ
อนุโมทนาบุญกับกลุ่มเพื่อน สถานีรถไฟนครปฐม อันนี้นำโดยคุณหยก วันนี้บริการก๋วยเตี๋ยวขนมน้ำดื่ม สามรายการด้วยกันนะ อันนี้กลุ่มเพื่อนๆสถานีรถไฟนครปฐมนะฮะ ภายใต้การนำของคุณหยก ห้างหุ้นส่วนจำกัด ท็อปคูลิ่ง อันนี้โดยคุณชูเกียรติเกียรตินำไทย บริการขนมเค้ก นะครับชิฟฟ่อน ข้าวเหนียวหมูทอด
ครับ
ตอนนี้โรงทานเขาเปิดบริการแล้วเด้อ กรรมการสั่งเปิดเลยจ้ะ อนุโมทนาบุญกับคุณสมใจสืบพันโปย พร้อมด้วยลูกหลาน บริการขนมจีนแกงป่าและน้ำอ้อยสดและน้ำอ้อยสด ร้านธงชัยอะไหล่ยนต์ ร้านธงชัยอะไหล่ยนต์พร้อมด้วยร้าน ร้านคุณ โสพลอะไรอะไรแอร์นะ ธงชัยอะไหล่ยนต์และร้าน ร้านคุณโสพลอะไรแอร์วันนี้บริการเฉาก๊วย นมสด ข้าวเหนียว หมูหวาน โอ้ยหลายรายการพี่น้องเลย อนุโมทนาบุญกับคุณอุดมคุณวันเพ็ญ นะครับจันตรีพร้อมด้วยครอบครัววันนี้น้ำลำไยสด คุณสุภาพรพิมพ์เจริญเดชวันนี้บริการหมูปิ้งนมสด นะครับ เอ คุณเอนะครับเอนะอันนี้ร้านโจ๊กม่วงตะลดนะครับ บริการขนม ขนมเค้กนะฮะ ร้านโจ๊กม่วงตะลดบริการขนมเค้ก คุณประนอมปันสุ วันนี้บริการชาเขียวชานม อันนี้ร้านส้มตำหงทองม่วงตะลด ร้านส้มตำหงทองม่วงตะลด ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอด
อนุญาตครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณจำเริ เพื่อนจีน คุณสมปองโพทองข้าวเหนียวไก่ทอด คุณเฉลิมชัย วิวัฒนาวงศ์ วันนี้บริการข้าวเหนียวแห้งประทานโทษก๋วยเตี๋ยวแห้ง กุยช่ายนะครับน้ำสาม สามรายการด้วยกันนะ อนุโมทนาบุญกับคุณลำพึงคุณพรพจน์ คุณเพชร ขิงจิ๋วขิงจิ๋วขอไข่
โทษครับ
นะครับ คุณเพชรขิงจิ๋วคุณเพลินตา อาเต็มใจ บริการขนมจีนน้ำยาจ้า โรงเรียนวัดม่วงตรส นะครับอันนี้บริการขนมใส่ไส้นะฮะ โรงเรียนวัดม่วงตรส บริการขนมใส่ไส้จ้ะ อันนี้ช่างเก่งจากนครปฐม ช่างเก่งนครปฐมแมนแมคโคร และครอบครัววันนี้บริการเข้ามา หนึ่งพันถ้วยโอ้โห ทำบุญ นะครับ เอาอนุโมทนาบุญกับคุณสุเทพ คุณจำเริญประธานโทษคุณสุเทพจำเริญ พร้อมด้วยครอบครัว วันนี้เตาพึงนะ คุณและยอมแม่รู้บ้านของห้องขนมครก และร้านฟรี เพื่อนเรียก อีกอ เอากินขนมจีนผมอาตา อันนี้บริการน้ำตาลสดเอายินดีจ้ะอันนี้แลกเป็นกระตังแลกได้จ้ะแลกได้ นะครับอันนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่ว่าครับ นะครับถ้าผ้าไตรอยู่ข้างในนะโยมเด้อหนึ่งพันบาทหมดเดี๋ยวหมดนะ นะโอ้โหวันนี้ญาติโยมเยอะเลย
พี่สวัสดีครับ
นะครับหนึ่งพันบาทมีโอกาสเป็นเจ้าภาพนะถวายผ้า
สวัสดีครับ
นะครับผ้ากฐินให้กับพระสงฆ์ที่ได้จำพรรษามาบรรจบต้องใส่ผ้า เอาเดี๋ยวถ้าใครเปลี่ยนผ้าแล้ว นะครับมีความประสงค์ที่จะกลับก่อนหรือมีธุระ อันนี้เราก็จะมีพระ ที่ได้จำพรรษานะอยู่ในวัดม่วงตะลดรับได้ อันนี้พระสมเด็จพระพุทธองค์ทรงอนุญาตและท่านได้ทรงบัญญัติไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผ้าไตรจีวรเนี่ยอันนี้เป็นพระประสงค์ของสมเด็จพระพุทธองค์เอง โดยที่ว่าไม่มีใครร้องขอนะวันนี้ใครมีจิตเป็นกุศลและเจตนา มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาอยากจะไปเปลี่ยน ผ้าไตรนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ไปข้างในก็เลยจ้า ข้างในก็เลยจ้า นะครับหรือถ้านำปัจจัยมากองเล็กกองใหญ่อะไรก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวไปที่คณะครูอาจารย์ นะครับไปที่คณะครูอาจารย์นะฮะ ที่ข้างในก็เลยครับ นะครับคุณอนันต์อาทรวังตะกู เอาข้างในที่มีตังค์ด้วยเนี่ย กรรมการนะ
สวัสดีครับ
กรรมการเดี๋ยวรับไปด้วยครับคุณอาอะไรนะคุณอนันต์อาทร
โทษนะครับโทษนะครับ
หลวงพี่ครับ อันนี้มีตังค์ มาจะฝากมาทำบุญที่ไหนครับ เป็นทุกข์อย่างไร สาธุนะครับ
โอ้คน
อันนี้ผ้าไตรอยู่ข้างในจ้า
โอ้ คนเยอะจริงๆนะครับ
เอาเดี๋ยวรับวัตถุมีนะตรงที่ระลึกจ้ะ
ก็ปลื้มใจนะฮะ ได้ มีโอกาส
ไปข้างในเลยครับ
ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อนะครับ
มีคณะตุลาการ
วัดม่วงตะลดนะครับ
นะครับคณะกรรมการอเมริกาบริการบัญชีอยู่ข้างในนะนะฮะ
ผมว่าเป็นวัดวัดหนึ่งที่ประชาชนจำนวนมาก
เอาอนุโมทนาสาธุการกับ
มากจริงๆทั้งที่มาร่วมบุญ
คุณปทุมมาจันท
มารับของแจกหรือว่ามา
ี เอ๋นามสกุลจันทีนี่ทั้งบ้านจันทีแยะไปหมด
เปิดโรงทานนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะประมาณสักเก้าโมงครึ่งเอง
นะครับจันทีนี่
นะครับ ประชาชนจำนวนมาก
นะฮะคือภาพตรงนี้เก่า
นะครับเดินทางมาแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่ง
วันนี้บริการน้ำลูกชิ้นนะ
ในการที่จะ ได้ร่วมเปิดโรงทานนะฮะแจกทาน
คุณปทุมมาจันทีเนาะ
กับผู้ที่มีส่วนร่วมในงานนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณอา คุณเอิญ
หรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับได้มีโอกาส
นะครับคุณก้านตาแก้ว
สำหรับผู้ขาดโอกาสนะฮะก็
วันนี้บริการน้ำอัดลมกัน
ก็ได้เดินทางมารับอาหารนะฮะเอาไปทานกัน
นะครับพี่มนต์สิริ
นะครับก็หอบลูกจูงหลานมา
สุทัศน์ธานี
เอ่อ
น้องเป็นคุณนัทพงศ์คุณพงษ์อำนาจ
ก็น่าจะทานกันได้อีกหลายมื้อนะครับ
นะครับ
ครับ
คุณพงษ์อำนาจ คุณรัตธิดาคุณสิทธิฐาน คุณทิติขาการนะ ห้วยหงทอง น้องเป็นคุณพระกาศินีใจสงเคราะห์ อันนี้เขาบริการลูกชิ้นจ้า หลายท่านด้วยกันเนาะ อนุโมทนาบุญกับ คุณลันธิดา น้องเป็นคุณทิติตาคุณทิติภาการนะ ห้วยหงทอง นะครับคุณประชรพินแสนอ่อน คุณวารุณี รัชาภาใจตกเคราะห์อันนี้บริการน้ำสมุนไพรจ้ะ นะครับเอาติดติดตรงตรงพุ่งตรงนี้เลยจ้า
ก็ เอ่อคนเยอะจนงงนะครับ
อันนี้แล้วแต่จะทำบุญลูก
<laughs> คนเยอะมาก
นะครับส่วนผ้าไตรอยู่ข้างในครับ
ก็มีชาวบ้านนะครับ
ผ้าไตรไปข้างในนู่นเลยไปที่หน้าศาลาการเปลี่ยน
ก็น่าจะเป็น เอ่อ ต่างชาติก็เยอะพม่าก็เยอะนะฮะแรงงาน
ผ้าไตรนะหนึ่งพันบาท นะครับมีโอกาสไปจองก่อนนะ นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย มีธุระเกิดจะต้องกลับก่อนอันนี้ไม่มีปัญหา นะครับเราไปก่อนที่จะทอดได้จ้ะเราไปก่อนถวายก่อน นะครับเรามีโอกาสมาแล้วถึงแล้ว เปลี่ยนแล้วถวายก่อนทำบุญก่อน อันนี้ไม่มีปัญหาจ้ะทำได้จ้ะอนุโมทนาบุญกับคุณชัยลักษณ์คุณอุบล คุณณรงค์คุณนำไพคุณคุณคุณบุญกรนะ คุณอภิสรา คุณอิสราขออภัย คุณอิสราสืบพันโกยคุณดำรงเอกจี คุณนิตยารุ่งสูง นะครับคุณวรลักษณ์ พวงพานิชกุล พวงพานิชกุลวันนี้บริการก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ้าว สวัสดีครับไม่ได้มาครับ
นะครับหลายท่านด้วยกันเนาะ
ไม่ได้มา
คุณวิวัฒน์ไอประธานโทษคุณวิชัย
อ๋อไม่ไม่เจอเหมือนกันครับ
นะครับคุณวิชัยคุณมุยยง คุณหนึ่งฤทัย
ลูกศิษย์หลวงพ่อ
คุณชุลีพรลิ้มประเสริฐ
ที่มา
บริการขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นสิบโลแล้วอะไรไม่มีเลขสิบเลยนะครับ
คนเยอะ คนเยอะมาก
อ่านอกจากนั้นก็ยังมีโดยคุณชูศักดิ์
<laughs> ไม่ได้มา
คุณเครือวาน จารุสิริพิพัฒน์วันนี้กาแฟด้วยโอวัลตินด้วย
ครับ
ขนมปังด้วย อันนี้บริการตั้งแต่ตีห้าแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมท่านผู้ใหญ่ ไอ้ประธานโทษผู้ช่วยลูกตัก ช่วยเชื้อวันนี้บริการไก่ทอดจาก นะครับท่านในดาบ ตำรวจ ธนพลหรือว่าป้อมสืบพันโกย วันนี้ส้มตำร้อยโลนะ โอ้ยไม่ใช่น้อยเดี๋ยวเจ้าประคุณเลย ครับคุณวิมาลาจอมสว่าง อันนี้ข้าวต้มกุ้งนะครับ คุณวังทองสะอาดชูชม อันนี้คลินิกหมอวิทยาม่วงตารส บริการข้าวขาหมูนะครับ อันนี้คลินิกหมอวิทยาม่วงตารสนะฮะ บริการข้าวขาหมูจาก คุณธีรพรกล้วยหงทอง ข้าวมันไก่ขนมปัง คุณลำเพย คุณนิสลาแย้มเกศร อันนี้ก็ขนมด้วยแล้วก็นมด้วย ครอบครัวคุณไวบ้านบ้านมากแพร บริการข้าวเหนียวสังขยา คุณสังวรอยู่พร้อม น้ำต้มติดหิมะนะ คุณละหงอยู่พร้อม บริการกล้วยทอด นะครับคุณย่าบุญมีสะอาดชูชม คุณธีรพัฒน์คุณตุมาลีคุณพัฒน์ทิพย์วังพัฒาและครอบครัวบริการไอศกรีมสองถังนะ บริการไอศกรีมสองถัง เจ๊ก้อย เฮียหมี บริการราดหน้าจ้ะ เออผ้าไตรผ้าไตร นะครับผ้าไตรด้วยปัจจัยด้วยอันนี้ใครทำมาโอ้เลย นะครับจะมีคณะกรรมการ การต้อนรับอยู่ข้างในจ้ะ นะครับคุณนัฐการลังกาลังกาแกงนะ ขนมไทยหนึ่งร้อยชุด นะครับคุณอรพีพานทองน้ำข้าวสาร ยังอยู่เยอะแยะยังไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย ยังอีกเยอะแยะอีกมากมาย เอาดู วันนี้ใครมาวัดม่วงตะลดนะ กลับไปบ้านคนอดอยากปากแห้งด้วย นะครับเยอะเลย นะฮะโรงทานมากมาย
ก็อนุโมทนานะครับแม้ ชาวต่างชาตินะครับ น่าจะเป็นพม่าก็ยังมีใจบุญมาเปิดโรงทานนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นจิตเป็นกุศลนะครับก็ ชมภาพแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะครับคนมาเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ สำหรับท่านที่รับชมนะฮะเดินทางมาได้เลยนะครับขณะนี้ โรงทานก็ได้เริ่มแจกแล้วนะครับมารับอาหารมาทานมาร่วมบุญกันนะครับมาบริจาคทำบุญกฐินกันนะครับเล็กๆน้อยๆก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่า ทอดกฐินเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ นำภาพบรรยากาศในงานนะครับมาให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มแจก มาสักครึ่งชั่วโมงนะครับคนก็เดินทางมาเยอะมาก บางซุ้มผมถ่ายไม่ เข้าไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะประชาชนเดินทางมารับอาหารแจกจากโรงทานของวัดม่วงตะลดเรานะฮะ ปีนี้ผมว่าเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่ง เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราได้ร่วมบุญนะฮะได้แจกอาหารให้กับผู้ที่มาร่วมบุญหรือแม้แต่ผู้ ขาดโอกาสนะฮะก็คนบางทีอาจจะลำบากอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งได้มารับอาหารไปทานนะครับเราก็ไม่ได้ จำเพาะเจาะจงกิจการอะไรนะฮะ ก็ สามารถที่จะมาเดินทางมาได้นะครับ ก็จริงๆถ้าเป็นปีก่อนๆก็จะรับแค่ขอทานแต่เป็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคนมารับอาหารกลับไปทานมากกว่าเดิม นะครับ ก็ก็ ก็ถือว่าเป็นการให้ทานก็แล้วกันนะครับ ก็จริงๆคือ เอ่อยังไงก็เดินทางมาก็แล้วกันนะครับ เมื่อแจกอาหารหมดแล้วก็ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ บ่ายโมง บ่ายโมงนะครับก็คือพิธีทอดผ้าจะเริ่มในพระอุโบสถนะครับ ก็เป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งใน เอ่อเป็นช่วงเวลาอีกปีหนึ่งนะครับ อันนี้เบื้องหลังนะครับแต่ละซุ้มนะครับก็ ก็อาหารก็ทอดกันเต็มที่นะครับ นำอาหารมาแจกจ่ายกับประชาชนนะครับที่มาร่วมทำบุญ เดินทางมาทำบุญก็อิ่มท้องกันนะครับรับอาหารมันได้นะครับ นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มแต่ก็แน่นแล้วนะฮะก็คาดว่าน่าจะ สักสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงก็น่าจะอาหารน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอาหาร ปีนี้เท่าที่แอดมินได้ดูก็ โอ้โหมากมายมหาศาลนะครับ ก็สามารถที่จะ มามารับอาหารทานนะนะฮะเราร่วมบุญกับทางวัดได้ ผมให้ดูภาพบรรยากาศไปก่อนนะครับ เอ่อ ร้านข้าวขาหมูพ่อวังทองขออภัยนะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงจุดไหนเดี๋ยวถ้าเดินไปเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าร้านประมาณร้อยสามสี่สิบล้านตอนนี้คนเยอะมากนะครับต้องกราบขออภัยนะครับกศน. ซุ้มนี้เป็นกศน.ของทาง ตำบลทับหลวงนะครับก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ ครับ ก็ รายชื่อผมอาจจะอ่านได้ไม่ครบนะครับต้องขออภัยเพราะว่า คนเยอะก็ ยังไงก็เอาภาพมาให้ชมบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งได้รับชมไลฟ์สดของทางวัดม่วงตารศนะครับ ขณะนี้ เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ โรงทานเพิ่งจะเริ่มแจกยังสามารถที่จะเดินทางมานะครับมาร่วมบุญทำบุญกับทางวัดนะครับ ได้นำปัจจัยสร้างพระอุโบสถ ขอทางนะครับขอทางนะครับ ก็ คนเยอะจริงๆนะครับได้ มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมานะครับ ก็มีน้องๆชาวบ้านจิตอาสาต่างๆนะครับเดินทางมานะครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพจวัดครับเพจวัดครับ ของเพจวัดครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับมีร่วมมาวันนี้แต่งตัวสวยแสดงไอ้ล้ำกี่โมงครับ เดี๋ยวเผื่อได้ติดตาม บ่ายสามโมงครึ่งใช่ไหมครับ อ๋อสามโมงเช้าลำไปยังครับ ลำยังนะอ๋อเดี๋ยวเผื่อจะไปติดตามไลฟ์สดให้ ขอบพระคุณครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
มีธุระจะต้องกลับ อันนี้ไปถวายพระที่จำพรรษาได้เลยครับ อันนี้ไม่มีปัญหา
ยังมีฝั่งนู้นนะครับ
ผ้าไตรเสร็จ
ยังมีเต็นท์อีกทางหนึ่งนะครับก็
ใจใส่ซองมา
เอ่อ
อันนี้เลยไปด้านหน้าศาลา
<laughs> ก็ ประชาชน มีทั้งใส่ถุงใส่กระเป๋า
ชมน่าชื่นใจ
นะครับมานำอาหารกลับไปทาน
ไปเถอะให้บุญรักษา
ก็
พ่อเทวดาคุ้มครองพี่น้อง
ถือว่าร่วมบุญกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกปีหลังๆนี่ก็
เห็นพี่น้องมาเหมือนกับเทวดามา
การแจกอาหารก็เปลี่ยนไปนะครับจากการที่มา มาเลี้ยงประชาชนญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะครับก็กลายเป็นการแจกอาหาร นะครับแจกโรงทานแจกอาหารให้สำหรับ ชาวบ้านนะครับผู้ที่ ขาดแคลนนะครับผู้ที่ขาดโอกาสนะครับในสังคมกลายเป็นการแจกทานไป ไปไปไปแบบนั้นซะมากกว่านะครับแต่ก็ถือว่าก็ยินดีนะครับเป็นช่องทางหนึ่งที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อนะครับคนที่ขาดโอกาสคนที่ยากไร้ในสังคมก็ได้มีโอกาสในหนึ่งปีได้มารับอาหารไปทานนะครับ ในส่วนส่วน คนที่มาร่วมบุญก็ถือว่า ได้มี ส่วนร่วมในงานนี้เช่นกันครับ
ทำในโลก เจอออนไลน์ ที่นาคา นะครับ กี่หมื่นกี่แสนคนแล้วรู้ไหม ตามใดก็แล้วแต่ติทางสัมมาโลกาจะ อันนี้มันเรื่องจริงๆพระพุทธศาสนาเราสอนสอนให้เรื่องการเบียดเบียน นะครับพระพุทธศาสนาท่านสอน เราได้เกิดมาเป็นคนไทยได้นับถือพระพุทธศาสนา อันนี้ถือว่าเป็นโชคของเราเลย นะครับแม้แต่ที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาตินะ อันนี้ใช้ประกาศเป็นทางการนะ ประกาศยกย่องป้องโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบ เป็นต้นมา ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่รู้แจ้งและเห็นจริง ตลอดทั้งพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน คือศีลสมาธิและปัญญา ไม่มีลัทธิไหนไม่มีศาสดาองค์ใด ที่จะมารอบรู้ อริยสัจสี่ เหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีไหม เออ ไม่มีเลยนะ มีแต่พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราองค์เดียวเท่านั้น ที่สหประชาชาติยอมรับ และได้ประกาศยกย่องค่อนโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
สวัสดีครับ ซุ้มซุ้มไหนครับ ยังไม่ได้แจก อ่าครับดีครับคนเยอะมากเดี๋ยวจะคนมาที่หลังจะไม่ อ่าดีครับเดี๋ยวไว้ให้กรรมการให้คนช่วยงานเนาะให้ทาน
ไม่อะไรมันก็หมดไปเป็นล้านล้านแล้ว
ครับ เพราะคนเยอะครับ <laughs> เดี๋ยวแจกช้าหน่อยก็ได้ครับนะ ก็ อันนี้ร้านก๋วยจั๊บนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ มีก๋วยจั๊บเส้นหมี่นะครับประชาชนเดินทางมา เยอะมากนะครับ อันนี้ อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ชาติพันธุ์นะครับก็ยังมี ใจบุญใจกุศลได้มาร่วมเปิดโรงทานแจกน้ำเนาะ มาจากไหนครับ
มาจากเชียงราย
ฮะ
อยู่เชียงรายครับ
อยู่เชียงรายเลยเนาะ
แต่ว่าทำมาทำงานที่นี่เลย
มา อ๋อมาทำงานที่นี่เนาะอ๋อเป็นเป็นชาติพันธุ์
เจ้าข้าวเผารั้วครับ
เป็นเผ่าอะไรนะ
เผารั้วครับ
อ๋อเป็นเผ่าลัวอ๋ออนุโมทนาด้วยเนาะอ๋อขอบพระคุณมากๆเลยมา ร่วมเปิดโรงทานกับท่านหลวงพ่อนะครับเป็นชาติพันธุ์เผ่าลัวนะครับก็ เอ่อเห็นแล้วก็ ก็อนุโมทนานะครับก็แม้ชาติพันธุ์หรือว่าคนที่มาทำงานในพื้นที่นะครับก็ยังมีจิตกุศลนะครับมีการตอบแทนสังคมนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง สำหรับเอ่อเป็นแบบอย่างในสังคมนะฮะร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปันนะครับให้กับคนที่เอ่อถึงแม้มีน้อยก็แบ่งน้อยนะครับน้ำใจเราเป็นหลักนะครับคำสอนนะครับการแบ่งปันการช่วยเหลือผู้อื่น ก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สวยงามงดงามนะครับ สามารถที่จะเดินทางมาร่วมบุญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้นะครับก็มีความสุขเช่นกันนะครับ ขณะนี้ ก็ เวลาผ่านไปน่าจะประมาณสัก สิบโมงเองนะครับคาดว่าสวัสดีครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานอาหารต่างๆก็น่าจะจะหมดนะครับสำหรับใครที่เดินทางมานะครับ ก็ เอ่อ
อย่าได้ขาดความดีที่เราไป ตลอดทั้งทานศีลภาวนาที่เราได้ทำไปเนี่ย ขอจงได้เป็นมหากุศลผลนี้เถิด
อุ้ยโทษครับ
เดี๋ยวทำบุญไปบ่อย พี่น้องครับเดี๋ยวความสุขความเจริญก็จะมาเกิดขึ้นเกินคาดฝันนะ ครอบครัวก็จะสุขสันต์วาสนาจะยั่งยืนจ้า เอ๊ะเมื่อกี้ลงทานผักสด โอ้ยหลากหลายเมนูเจ้าพระคุณ ครบเครื่องเรียกบริจาคทานนะ แต่คนที่เกิดมาบริจาคทานได้เกิดกี่ชาติกันแล้วแต่ อย่างหลวงพ่อท่านว่าในโยมพี่ เติมเกลือไม่มีคำว่าหวาน เติมน้ำตาลไม่มีคำว่าเค็มผลไม่คือมันก็ไม่เป็นนะ เออเอาวันนี้เราปลูกฝังอย่างใดเดี๋ยวมันก็ขึ้น วันนี้ให้ทานพี่น้องครับ แต่คนที่เกิดมามีตังมีตังให้นะหน้าตาก็สดใส จิตใจก็เบิกบาน ผิดกับคนที่เกิดมาเป็นวณิพกยาจกขอทาน หน้าตาก็อยากกล้านล้าวรานใจ ไม่เหมือนกับคนที่ชอบทำบุญสร้างกุศลเนาะ มีแต่คนยกย่องชื่อเสียงกระกึกก้องกังวานไกล พี่น้องสังเกตดูเหอะคนที่ทำบุญเยอะๆเข้าวัดบ่อยๆเนี่ย เขาจะปรารภทำสิ่งใดก็จะมีแต่คนตั้งใจรับใช้งาน พระท่านบอกว่าทะทางมัตตานิคณติธรรมพระขาน อะไรฮะ นู่นเลยข้างในนั่นเลยครับ ข้างในนั่นจ้ะ เอาครับที่นำปัจจัยมานะไปข้างในนั่นเลยเนอะผ้าไตรอยู่ข้างในจ้ะผ้าไตรอยู่ข้างในจ้า แต่เราไปจองไว้ก่อนเดี๋ยวหมดนะฮะโอ้โหญาติโยมเยอะเกิน โอ้ยเงินไหลกองทองไหลมาเจ้าพระคุณเนี่ย เออเนี่ยฟัง เอาตั้งใจลูกแรงใดไหนเล่าจะเท่ากับแรงอธิษฐานเนาะ เนี่ยโลทานวันนี้เขาคิดว่าชาตินี้พอมีให้อ่ะ เขาฝึกใจไว้อย่างดีได้สร้างทานเป็นบารมี ก็จะเป็นที่พึ่งทุกชาติไป วันนี้เขาได้บริจาคทรัพย์บริจาคทานเป็นต้นทุนแล้ว อันนี้เขาอยากได้บุญเป็นกำไรนะ แต่ชาตินี้หรือชาติไหนเขาจะมีแต่ให้ให้ แล้วก็ไม่ขาดแคลนนะฮะครับ
พอดีเกรงใจ
<laughs>